วิธีดู TikTok แบบย่อจอมีขั้นตอนทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราทำการกดค้างที่หน้าจอครับ ต่อมาให้เลือกที่ภาพซ้อนภาพครับ จากนั้นให้ทำการสไลด์หน้าจอออกไปได้เลยครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถดู TikTok แบบย่อจอได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีดู TikTok แบบย่อจอมีขั้นตอนทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราทำการกดค้างที่หน้าจอครับ ต่อมาให้เลือกที่ภาพซ้อนภาพครับ จากนั้นให้ทำการสไลด์หน้าจอออกไปได้เลยครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถดู TikTok แบบย่อจอได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีดู TikTok แบบย่อจอมีขั้นตอนทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราทำการกดค้างที่หน้าจอครับ ต่อมาให้เลือกที่ภาพซ้อนภาพครับ จากนั้นให้ทำการสไลด์หน้าจอออกไปได้เลยครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถดู TikTok แบบย่อจอได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีดู TikTok แบบย่อจอมีขั้นตอนทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราทำการกดค้างที่หน้าจอครับ ต่อมาให้เลือกที่ภาพซ้อนภาพครับ จากนั้นให้ทำการสไลด์หน้าจอออกไปได้เลยครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถดู TikTok แบบย่อจอได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ วิธีดู TikTok แบบย่อจอมีขั้นตอนทำยังไง ไปรับชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เปิดแอป TikTok ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราทำการกดค้างที่หน้าจอครับ ต่อมาให้เลือกที่ภาพซ้อนภาพครับ จากนั้นให้ทำการสไลด์หน้าจอออกไปได้เลยครับ เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็สามารถดู TikTok แบบย่อจอได้แล้วนะครับ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ